จานเบรกควรเปลี่ยนเป็นคู่ จานเบรกเมื่อใช้งานไปสักระยะ ย่อมเกิดอาการสึกหรอ เกิดเสียงดังขณะเบรกหรืออาการสั่นสู้เท้า ซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ เช่น จานเบรกลื่นหรือด้าน จานเบรกเป็นรอย เป็นร่อง เป็นเส้น จานเบรกสึก ผิวหน้าไม่สม่ำเสมอ จานเบรกเป็นรอยร้าว จานเบรกคด บิดเบี้ยวหรือผิดรูป จานเบรกเป็นสนิม จานเบรกร้อนจัด หรือมีการเปลี่ยนสีเป็นต้น ในบางกรณีหากตรวจสอบแล้วพบว่าความหนาของจานเบรกยังไม่น้อยกว่าที่กำหนด ก็สามารถแก้ไขได้โดยการเจียจานเบรกได้ แต่หากความหนาของจานเบรกต่ำกว่าที่กำหนด ควรเปลี่ยนจานเบรกใหม่ทันที โดยการเปลี่ยนจานเบรกนั้นควรเปลี่ยนเป็นคู่ค่ะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีในการเบรก การไม่เปลี่ยนจานเบรกเป็นคู่จะส่งผลให้เกิดอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ 1. ความหนาของจานเบรกที่ไม่เท่ากัน 2. อุณหภูมิในการเบรกที่แตกต่างกัน 3. ระยะในการเบรกที่ไม่เสมอกัน และที่สำคัญทุกครั้งที่เปลี่ยนจานเบรกใหม่ควรทำสะอาดจานเบรกก่อนทุกครั้ง เพราะจานเบรกใหม่จะมีน้ำมันหรือสารเคลือบผิวสำหรับป้องกันการเกิดสนิม เมื่อนำไปประกอบเข้ากับระบบเบรก อาจจะทำให้สารเคลือบนั้นไปเกาะบนผ้าเบรกทำให้ประสิทธิภาพของผ้าเบรกลดลงค่ะ